ทำได้แค่มองแต่ครอบครองไม่ได้ ทำได้แค่ซ่อนความหวั่นไหวในสายตา
นัดอยาก มีใครสักคนที่ทำให้นัทรู้สึกดีๆบ้าง อยาก เป็นคนพิเศษของใครบ้างจัง
เป็นอะไรอีกเนี่ยวันเนี้ยหึ ดูหงอยๆแล้วเราอะ คนพิเศษของนัดอะที่นัดตามหา อาจจะอยู่ใกล้ๆนัดก็ได้นะ มองไปไกลๆอะอาจจะไม่เจอ ลองมองใกล้ๆดูบ้างไหม
บางทีก็คิดนะว่าแบบ ควรจะพอได้แล้วอ่ะ แต่อีกใจมันยังดื้ออะ
เราเข้าใจนัดนะ แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆอะ การที่ เป็นเพื่อนกับคนที่เราแอบรักอะ ยังดีกว่าไม่ได้เป็นอะไรในชีวิตเขาเลยนะ ก็ดันหวั่นไหวไปเองอะ ไม่โทษตัวเองแล้วจะโทษใครได้ นัดก็อาจจะยังไม่รู้นะ ว่าอีกมุมหนึ่งของห้องเนี้ย ยังมีคนที่คิดถึงนัดอยู่นะ
ไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วอะ กลัวจะไม่ได้เลื่อนไปเป็นแฟน
ว่าจะตัดใจแล้วเชียว เจอหน้าแป๊บเดียว ตกหลุมรักอีกแล้ว
ทำได้แค่มองแต่ครอบครองไม่ได้ ทำได้แค่ซ่อนความหวั่นไหวในสายตา ทำได้แค่นั้นเพราะฉันเป็นแค่คนธรรมดา